สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้พามาตกปลาอีกแล้วนะครับผม มีเวลาว่าง วันนี้เราจะลงหกคันนะครับผม ด้วยเหยื่อที่เราทำไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้มา ไม่ว่างครับ ติดภารกิจ อาทิตย์นี้ก็เลยมาลองดูนะครับผม ว่าเหยื่อเราจะใช้ได้ไหม คอยติดตามผลงานนะครับผม แล้วเย็นจะส่งผลงานครับ วันนี้เราได้มาตุเล็งตีที่คลองก้นบึงนะครับผม ติดตามชมนะครับผม ตอนนี้จะลงไม้แรกแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม หกคันครับ รอต่อไปครับ โอ้โห ดูปลาหมอครับ ดูปลาหมอบักเอฟเลย โอ้โห ปลาหมอใหญ่มากที่นี่ ส่งงานนะครับผม ครับ นะครับ ผลงานวันนี้ครับผม ดีครับ